ตะลุยคำศัพท์ภาษาเยอรมันระดับ B eins กันนะคะ ในหนังสือหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ คำศัพท์คำแรกในวันนี้ก็คือคำว่า erledigen erledigen แปลว่าจบสิ้นเสร็จสมบูรณ์ erledigen คำนี้เราเจอบ่อยมากๆเลยนะคะ จบสิ้นเสร็จสมบูรณ์ เราเอาไปใช้แทนคำว่า fertig machen fertig machen ก็คือแบบทำให้เสร็จสิ้นทำให้จบสิ้นเนาะเสร็จสมบูรณ์ทำให้จบสิ้นทำให้เสร็จนะคะทำให้จบสิ้นทำให้เสร็จ erledigen ก็คือแบบทำให้เสร็จ erledigen ก็คือทำให้เสร็จทำให้จบสิ้น มาผันคำกริยานี้กันเนาะ erledigen erledigt erledigte hat erledigt erledigen erledigt erledigte hat erledigt แปลว่าทำให้จบสิ้นทำให้เสร็จสมบูรณ์ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ Diese zwei Pakete müssen zur Post. Diese zwei Pakete พัสดุสองอันนี้นะคะ พัสดุสองอันนี้ müssen zur Post จำเป็นที่จะต้องเอาไปที่ไปรษณีย์นะ zur Post gehen หรือว่า zur Post จำเป็นที่จะต้องเอาไปที่ไปรษณีย์นะ ตัวอย่างที่สองเอ่อข้างล่างนะคะ Könntest du das für mich erledigen? Könntest du das für mich erledigen? เอ่อคุณสามารถทำสิ่งนี้ก็คือ das นะคะ จะแทนทั้งประโยคเลยก็ได้ หรือจะแทน Paket เทหรือพัสดุสองอันนี้ก็ได้นะคะ คุณสามารถทำให้ฉันได้ไหม เอาพัสดุสองอันนี้ทำให้มันจบสิ้นก็คือเอาไปที่ post เอาไปที่ไปรษณีย์ให้หน่อยได้ไหม ทำให้มันจบสิ้นได้ไหม Könntest du das für mich erledigen? คุณสามารถทำสิ่งนี้สำหรับฉันให้มันจบสิ้นได้ไหมนะคะ ซึ่งประโยคเต็มๆมันนะก็คือ Diese zwei Pakete müssen zur Post. Könntest du das für mich erledigen? พัสดุสองอันนี้นะคะจำเป็นที่จะต้องเอาไปไปรษณีย์นะ คุณสามารถทำให้ฉันทำสิ่งนี้ให้ฉันให้เสร็จสิ้นหน่อยได้ไหมแปลทำให้เสร็จสิ้นนะคะก็คือ fertig machen fertig machen โอเคค่ะ เรามาดูอีกคำหนึ่งนะคะ แถมแถม ถ้ากินให้หมดนะคะ กินให้หมดเลยนะคะ ก็จะเป็น aufessen กินให้หมด aufessen ถ้าดื่มให้หมดเลย ยกแก้วเลย หมดแก้วเลยนะคะ ดื่มให้หมดเลยก็จะเป็น austrinken austrinken ก็คือกินให้หมดเลย ดื่มให้หมดแก้วไปเลยนะคะ ถ้าเป็นกินนะคะ มันจะเป็น aufessen แต่ถ้าเป็นดื่มนะคะ จะเป็น aus trinken ก็คือดื่มให้หมดไปเลย ต่อไปนะคะคำศัพท์ erleichtern erleichtern แปลว่ามันทำให้ลดลง ทำให้เบาลง ทำให้สงบลง ก็คือทำให้สบายใจนะคะ erleichtern เนี่ยแปลว่าสบายใจเนาะทำให้สบายใจ erleichtern แปลว่าทำให้สบายใจ ทำให้ลดลง ทำให้เบาลง หรือทำให้สงบลง ก็คือการสบายใจนั่นเอง ความหมายที่สองนะคะ ก็คือทำให้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ทนขึ้น ทำให้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ทนขึ้น erleichtern มันแปลว่าทำให้สบายใจนะคะ หรือว่าทำให้สะดวกขึ้น ทำให้ง่ายขึ้น erleichtern ทำให้สบายใจ ทำให้ง่ายขึ้น เห็นไหมคะ มันมี er er ก็แปลว่าทำให้เนาะ แล้วก็ซ่อนคำว่า leicht leicht ข้างในเนี่ย leicht มันแปลว่าง่ายใช่ไหมคะ ง่ายขึ้นนะคะ leichtern ก็คือง่ายขึ้น ทำให้ง่ายขึ้นหน่อย หรือแบบทำให้สะดวกขึ้นหน่อย แต่แบบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเราเจอเรื่องที่มันไม่สบายใจ เราจะเอาคำนี้ไปใช้ก็ได้นะคะ erleichtern ก็คือแบบโอ้ยฉันโล่งเลยอะแบบฉันโล่งนะ ทำให้โล่ง ทำให้เบาลง ทำให้สบายใจเนาะ มันขึ้นอยู่กับบริบทของประโยคนะคะ จำแค่ทำให้สบายใจ ทำให้โล่ง หรือว่าทำให้ง่ายขึ้นก็ได้ เราไปดูตัวอย่างนะคะ Ich bin erleichtert, dass alles so gut geklappt hat. Ich bin erleichtert. อุ้ยฉันก็โล่งเลยนะคะ ฉันก็โล่งใจเลย หรือฉันก็เบาใจเลย Dass ว่า alles ทุกอย่างนะคะ มันก็ผ่านไปได้ด้วยดี alles so gut geklappt hat ทุกอย่างนะคะ ก็เกิดขึ้นหรือทุกอย่างเนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดี ตัวอย่างที่สองนะคะ Das Internet erleichtert mir die Arbeit sehr. Das Internet ก็คืออินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ erleichtert mir die Arbeit sehr ก็คืออินเทอร์เน็ตนะคะ มันก็ทำให้งานของฉันเนี่ยมันง่ายขึ้น มันสะดวกขึ้นเยอะเลย Das Internet erleichtert mir die Arbeit sehr. อินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ทำให้งานเอ่อของฉันเนี่ย งานของฉัน งานสำหรับฉัน หรือมันสะดวกขึ้น มันง่ายขึ้นนะคะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ die Ermäßigung die Ermäßigung หรือ Ermäßigungen คำนี้นะคะ จำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคะ สาวๆคงชอบกันดี ก็คือการแบบลดราคา die Ermäßigung ก็คือการลดราคานะคะ แบบเซลล์อะเนาะ die Ermäßigung หรือ Ermäßigungen ก็คล้ายๆกับ der Rabatt der Rabatt นะคะ ก็คือการลดราคานั่นเอง เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ Es gibt eine Ermäßigung für Kinder und Senioren.
Es gibt ก็แปลว่ามันมี eine Ermäßigung การลดราคาอันหนึ่ง für Kinder สำหรับเด็กๆนะคะ und Senioren แล้วก็สำหรับผู้สูงอายุนะคะ Senior ก็แปลว่าผู้สูงอายุ แต่ว่า Senioren ก็คือผู้สูงอายุหลายๆคนเนาะ เป็น plural นะคะ การลดราคานะคะ ก็จะมีอยู่ สามสี่ คำด้วยกันเนาะ อันที่หนึ่งก็คือ die Ermäßigung die Ermäßigung การลดราคา อันที่สอง der Rabatt der Rabatt การลดราคา อันที่สาม der Diskont der Diskont การลดราคานะคะ der Diskont อันที่สี่นะคะ der Preisnachlass der Preisnachlass แปลว่าการลดราคานะคะ คำนี้มันก็มาจากคำว่า nachlassen nachlassen แปลว่าลดราคานะเป็นคำกริยานะคะ โอเค เราไปดูคำศัพท์กันต่อนะคะ ernähren ernähren แปลว่าให้อาหารบำรุงเลี้ยงดูนะคะ การ feed นะคะ ernähren เนี่ยก็แปลว่า feed ให้อาหารบำรุงเลี้ยงดู ernähren feed ให้อาหารบำรุงเลี้ยงดู หรืออุปถัมภ์นะคะ ernähren แปลว่า feed ให้อาหารบำรุงเลี้ยงดูอุปถัมภ์เรามาผันคำกริยานี้กันนะคะ ernähren ernährt ernährte hat ernährt ernähren ernährt ernährte hat ernährt แปลว่า feed ให้อาหารบำรุงเลี้ยงดูอุปถัมภ์เราไปดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันนะคะ Wie ernähre ich mich richtig? Wie ernähre ich mich richtig? ฉันเนี่ยจะบำรุงตัวฉันเองอย่างไรดีนะคะ ให้มันถูกต้อง ฉันจะให้อาหารหรือจะแบบ ฉันจะกินอาหารหรือจะแบบจะบำรุงตัวเองยังไงให้มันถูกต้องเนาะ ข้อที่สองนะคะ Meine Eltern müssen beide arbeiten. Meine Eltern พ่อแม่ของฉัน müssen จำเป็นที่จะต้อง beide arbeiten จำเป็นที่จะต้องทำงานทั้งสองคนเลย Um die Familie zu ernähren. Um zu ก็แปลว่าเพื่อที่จะเลี้ยงดูครอบครัว เพื่อที่จะเลี้ยงดูอุปถัมภ์เลี้ยงดูครอบครัวนะคะ Meine Eltern müssen beide arbeiten, um die Familie zu ernähren. พ่อแม่ของฉันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำงานทั้งสองคนเลย เพื่อที่จะอุปถัมภ์เลี้ยงดูครอบครัว Wie ernähre ich mich richtig? ฉันจะสามารถ ให้อาหารหรือบำรุงตัวเองอย่างไรดีให้มันถูกต้องนะคะคำว่าให้อาหารนะคะ ให้อาหารเนี่ย ถ้าเป็นให้อาหารสัตว์หรือป้อนอาหารนะคะ ให้อาหารสัตว์หรือป้อนอาหาร เราก็สามารถใช้คำว่า füttern füttern นะคะ ก็จะแปลว่าป้อนอาหาร ป้อนอาหารเด็กหรือว่าป้อนอาหารให้คนอื่นก็ได้นะคะ หรือจะเป็นการให้อาหารสัตว์ก็ได้ füttern ต่อไปนะคะ การกิน กินนะคะ นอกจาก essen ก็จะมีคำว่า speisen speisen ได้ด้วย ต่อไปนะคะ บำรุงหรือสร้างขึ้น บำรุงหรือสร้างขึ้นนะคะ ก็คือ nähren บำรุงก็คือ nähren บำรุง nähren คำว่ากินนะคะสำหรับสัตว์เนาะ กิน สัตว์กินอาหารนะคะ ก็จะเป็น fressen fressen อันนี้อย่าใช้กับคนนะคะ มันไม่สุภาพมากๆเลย ใช้ได้กับสัตว์อย่างเดียวนะคะ fressen fressen ต่อไปนะคะ สัตว์กินหญ้านะคะ กินหญ้าเขาจะเรียกว่า weiden weiden แปลว่ากินหญ้าเนาะ โอเคค่ะ เราไปดูคำศัพท์ต่อไปกันนะคะ คำว่าอาหาร อาหารก็คือ die Ernährung อาหาร die Ernährung เรามาดูคำที่เป็นตัวอย่างกันดีกว่านะคะ Ich finde eine gesunde Ernährung wichtig. Ich finde แปลว่าฉันน่ะคิดว่า eine gesunde Ernährung อาหารที่มันมีประโยชน์เนาะ อาหารที่มันสุขภาพดีเนี่ย wichtig สำคัญนะ มาดู synonym นะคะของคำว่าอาหารกันดีกว่า อาหารก็คืออันแรกเลยก็คือ die Ernährung die Ernährung อันที่สองนะคะก็คือ das Essen das Essen ก็คืออาหารหรือการกินอาหารเนาะ อันที่สามนะคะ die Lebensmittel die Lebensmittel แปลว่าอาหาร อันที่สี่นะคะ die Nahrung die Nahrung แปลว่าอาหารนะคะ หรือจะเป็น das Nahrungsmittel das Nahrungsmittel ก็แปลว่าอาหารได้ด้วย ต่อไปนะคะคำว่า die Küche die Küche นอกจากจะแปลว่าครัวแล้วนะคะ ก็จะแปลว่าอาหารหรือเมนูได้ด้วยนะ die Küche นอกจากจะแปลว่าครัวแล้วนะคะ ก็จะแปลว่าอาหารหรือเมนูได้ด้วยคำต่อไปนะคะที่แปลว่าอาหารอันนี้นะคะเป็นแบบระดับสูงเนาะแบบโอ้โหสวยหรูดูแพงมากๆเลยนะคะ คืออาหารทุกอย่างเลยก็จะเรียกว่า die Verpflegung die Verpflegung คำนี้นะคะ เขาจะใช้กันบ่อยมากๆเลยนะในหนังสือหรือบางคนก็จะพูดแบบเวลาไปเดินเขาเนี่ยไม่ต้องแบบเออเราจะต้องเตรียม die Verpflegung ไปด้วยนะ ก็คือเตรียมอาหารเครื่องดื่มไปด้วยนะ die Verpflegung ก็คือแบบอาหารเนาะ ต่อไปนะคะ die Speise die Speise ก็คือเมนูอาหาร หรือคำสุดท้ายนะคะ ที่แปลว่าอาหารอีกคำว่า die Kost die Kost แปลว่าอาหารนะคะ die Kost แปลว่าอาหาร ถ้าใครเห็นคำพวกนี้เนาะก็ให้คิดไปถึงอาหารเลยนะคะ ในหนังสือเนี่ยมันเล่นหลายคำมากเลยนะคะคำว่าอาหาร โอเคค่ะคำศัพท์ต่อไปนะคะ เป็น adjective เนาะคำว่า ernst ernst แปลว่า serious แปลว่าจริงใจนะคะ จริงจัง ernst serious นะคะ ก็คือการจริงจัง ernst นะคะ จริงจัง ก็ทำให้มันจริงจังหน่อยสินะคะ แบบจริงจังเนาะ ernst serious นะคะ ไปดูตัวอย่างกันดีกว่า Der starke Verkehr ist ein ernstes Problem. Die starke Verkehr การจราจรที่มันติดขัดเนี่ย ที่มันแบบรุนแรงที่มันติดขัดที่มันหนาแน่นเนี่ย ist ein ernstes Problem มันก็เป็นปัญหาอันนึงเลยนะ มันเป็นปัญหาที่จริงจังอันนึงเลยนะ Die starke Verkehr ist ein ernstes Problem. การจราจรที่คลับคลั่งนะ การจราจรที่หนาแน่นเนี่ย ก็จะเป็นปัญหาที่จริงจังอันนึงเลย คำศัพท์ต่อไปนะคะ ernsthaft ernsthaft ก็แปลว่าจริงจังเหมือนกันเนาะ serious serious นะคะ ก็คือจริงจัง ตัวอย่างนะคะ Ich überlege ernsthaft ฉันเนี่ยก็คิดพิจารณาอย่างจริงจังแล้วนะ ob ich in eine andere Stadt ziehen soll ob นะคะ ก็แบบว่านะคะ ob ว่าฉันเนี่ยควรที่จะย้ายไปเมืองอื่นดีไหม ฉันเนี่ยจะย้ายไปเมืองอื่น Ich überlege ernsthaft ob ich in eine andere Stadt ziehen soll ฉันเนี่ยก็คิดพิจารณาอย่างจริงจังนะ ว่าฉันเนี่ยควรจะย้ายไปเมืองอื่น คำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า die Ernte die Ernte ernten แปลว่าการเก็บเกี่ยวนะคะ die Ernte ernten แปลว่าการเก็บเกี่ยวนะคะ ไปดูตัวอย่างกันดีกว่า Die Ernte ist dieses Jahr gut การเก็บเกี่ยวนะคะ ist dieses Jahr ก็คือปีนี้มันดีนะ gut ดี Die Ernte ist dieses Jahr gut การเก็บเกี่ยวปีนี้มันดีนะ คำว่าเก็บเกี่ยวนะคะ ที่เป็นกริยาเนาะก็คือ ernten ernten หรือ abernten ernten หรือ abernten แปลว่าเก็บเกี่ยว คำศัพท์ต่อไปนะคะ Eröffnet eröffnen นะคะ ก็แปลว่าเปิด เปิดตัว เปิดเผย eröffnen เปิด เปิดตัว เปิดเผยนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้กับ บริษัท ห้าง ร้านค้าต่างๆ เนาะ หรือแบบสถาบันต่างๆ ที่มันมีตึกที่มีอาคารนะคะ ก็จะเป็น eröffnen เรามาผันคำกริยานี้กันนะคะ eröffnen eröffnet eröffnete hat eröffnet eröffnen eröffnet eröffnete hat eröffnet แปลว่าเปิด เปิดตัว เปิดเผย เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ Mein Nachbar hat letzten Monat ein Geschäft eröffnet. Mein Nachbar เพื่อนบ้านของฉันก็ได้เปิด letzten letzten Monat เดือนที่แล้ว ein Geschäft ธุรกิจอันหนึ่ง ร้านค้าอันหนึ่งนะคะ เพื่อนบ้านของฉันเนี่ยในเดือนที่แล้วนะคะ เขาก็ได้เปิดธุรกิจอันหนึ่งหรือเปิดร้านค้าอันหนึ่ง Mein Nachbar hat letzten Monat ein Geschäft eröffnet. ตัวอย่างที่สองนะคะ Ich möchte ein Konto eröffnen. ฉันนะคะก็ต้องการเปิดธนาคารเปิดสมุดเงินฝากออมทรัพย์เนาะ ฉันต้องการเปิดบัญชีนะคะ ฉันต้องการเปิดบัญชีนะ ก็จะเป็น Ich möchte ein Konto eröffnen. ฉันต้องการเปิดบัญชีนะคะ ต่อไปนะคะคำศัพท์ die Eröffnung Eröffnungen แปลว่าการเปิด die Eröffnung Eröffnungen แปลว่าการเปิด Die Eröffnung der neuen Oper ist am ersten Juni. Die Eröffnung การเปิด der neuen Oper โอเปร่าอันใหม่เนี่ยนะคะ ist ก็คือ am ersten Juni ก็คือในวันที่หนึ่งมิถุนายน คำศัพท์ต่อไปนะคะ erreichen erreichen แปลว่าเข้าถึงบรรลุติดต่อได้ erreichen เข้าถึงบรรลุติดต่อได้ เรามาผันคำกริยานี้กันนะคะ erreichen erreicht erreichte hat erreicht erreichen erreicht erreichte hat erreicht เข้าถึงบรรลุติดต่อได้ ต่อไปนะคะไปดูตัวอย่างกันดีกว่า Wenn wir uns beeilen ถ้าพวกเรารีบหน่อยนะ มันมาจาก sich beeilen นะคะ ก็แปลว่ารีบเร่งรีบเนาะ Erreichen wir noch den acht Uhr Zug พวกเรานะคะก็จะเข้าถึง พวกเราก็จะไปทันเนาะ รถไฟตอนแปดโมง Wenn wir uns beeilen, erreichen wir noch den acht Uhr Zug. ถ้าพวกเราเร่งรีบนะ พวกเราเนี่ยก็จะเข้าถึงหรือไปทันรถไฟตอน แปด โมงนะ ข้อที่สองนะคะ Bis siebzehn Uhr können Sie mich im Büro erreichen. จนกระทั่งถึง สิบเจ็ด นาฬิกานะคะ คุณก็สามารถติดฉันติดต่อฉันเนี่ยได้ในสำนักงานได้เลยนะคะ ได้ในออฟฟิศนะ จนถึง สิบเจ็ด นาฬิกาเลยนะคะ ต่อไปนะคะ Auf diese Art erreichen Sie bei mir gar nichts. Auf diese Art จากแบบนี้จากวิธีนี้นะคะ ด้วยวิธีนี้วิธีทางอันเนี้ย erreichen Sie bei mir gar nichts คุณก็ไม่สามารถเข้าถึงได้เลยนะคะ โดยวิธีการนี้ auf diese Art แปลว่าโดยวิธีการนี้ด้วยวิธีการนี้ erreichen Sie bei mir gar nichts คุณก็ไม่สามารถเข้าถึงฉันได้นะ ข้อที่สี่นะคะ ก็จะเป็น Dieser Zug erreicht eine Geschwindigkeit von zweihundert Kilometer pro Stunde. Dieser Zug นะคะ ก็แปลว่ารถไฟอันเนี้ย erreicht แปลว่าเข้าถึง eine Geschwindigkeit ความเร็วนะคะที่ von zweihundert Kilometer pro Stunde วิ่งด้วยความเร็ว สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ หรือเข้าถึงความเร็วที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง คำศัพท์ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นคำ adjective นะคะ แปลว่าแบบเหนื่อยหรือหมดแรง เหนื่อยมาก หมดแรงเลยนะคะ erschöpft erschöpft แปลว่าเหนื่อยหมดแรงนะคะ เหนื่อยอย่างหมดแรงเนาะ erschöpft เหนื่อยมากๆนะคะ ไปดูตัวอย่างกันดีกว่า Nach dem Sport bin ich immer sehr erschöpft. Nach dem Sport หลังจากการเล่นกีฬานะคะ bin ich immer sehr erschöpft ฉันก็แบบเหนื่อยหมดแรงเลยเสมอเลยนะคะ เหนื่อยมากๆจนหมดแรงไปเลยเสมอนะคะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ erschrecken erschrecken แปลว่าทำให้ตกใจ หวาดกลัว ตกใจกลัว ทำให้ตกใจนะคะ หรือก็คือทำให้บางคนเนี่ยตกใจ แล้วก็หวาดกลัวหรือตกใจกลัว ถ้าเราเนี่ยตกใจกลัวนะคะ ตัวเองหรือตกใจกลัวเองเนี่ย มันจะมี reflexive ด้วยนะ โอเคค่ะ erschrecken มันแปลว่าทำให้ตกใจ หวาดกลัว ตกใจกลัว เราไปดูตัวอย่างการผันคำกริยาอันนี้กันนะคะ erschrecken erschrickt erschrak ist erschrocken erschrecken erschrickt erschrak ist erschrocken นอกจากนี้นะคะ การทำให้บางคนเนี่ยตกใจกลัวมันก็จะเป็น jemanden erschrecken jemanden erschrecken ก็คือแบบทำให้บางคนตกใจนะคะ แล้วก็ผันกริยานี้ได้เป็น erschrecken erschreckt erschreckte hat erschreckt erschrecken erschreckt erschreckte hat erschreckt อันนี้แปลว่าทำให้บางคนตกใจเนาะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ Du hast richtig krank ausgesehen คุณเนี่ยดูเหมือนคุณป่วยมากๆเลยนะ ป่วยจริงๆนะ ausgesehen มาจาก aussehen แปลว่าดูเหมือนนะคะ หรือดูเหมือน look like แบบดูเหมือนป่วยจริงๆนะ Ich war ganz erschrocken Ich war ganz erschrocken เฮ้ย ฉันตกใจนะ เฮ้ย ฉันตกใจเลยอะประมาณนี้นะคะ ข้อที่สอง Hast du mich aber erschreckt? Hast du mich aber erschreckt? เอ่อ อันนี้นะคะจะแปลว่าคุณทำให้ฉันตกใจเหรอ คุณทำให้ฉันตกใจเหรอ คุณทำให้ฉันกลัวนะ อะไรประมาณนี้นะคะ คุณทำให้ฉันตกใจนะ คุณทำให้ฉันกลัวนะ Hast du mich aber erschreckt? คุณทำให้ฉันตกใจนะ คุณทำให้ฉันกลัวนะ เห็นไหมคะ ถ้าสมมติว่ามันเป็น jemanden erschrecken ก็จะเป็นทำให้คนอื่นหรือทำให้บางคนตกใจ หรือทำให้บางคนกลัวเนาะ ข้อที่สามนะคะ Entschuldigung ich wollte Sie nicht erschrecken Entschuldigung ขอโทษนะ เหมือนกับ excuse me แบบขอโทษนะ Ich wollte Sie nicht erschrecken ฉันไม่ต้องการให้คุณตกใจนะ ฉันไม่ต้องการให้คุณกลัวนะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูคำศัพท์ ersetzen ersetzen นะคะ แปลว่าแทนที่ทดแทน ersetzen แปลว่าแทนที่ทดแทน ersetzen แทนที่ทดแทน เรามาผันคำกริยานี้กันเนาะ ersetzen ersetzt ersetzte hat ersetzt ersetzen แทนที่ทดแทน ersetzen ersetzt ersetzte hat ersetzt er ก็แปลว่าทำให้นะคะ setzen ersetzen ก็แปลว่าแทนที่ทดแทน เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ Wir ersetzen Ihnen die Kosten พวกเรานะคะ เดี๋ยวจะทดแทนค่าใช้จ่ายอันนี้หรือราคาอันนี้ให้คุณนะ Wir ersetzen Ihnen die Kosten พวกเรานะคะจะทดแทนค่าใช้จ่ายอันนี้ให้คุณนะ ข้อที่สองนะคะ Peter ist krank. Jemand muss ihn ersetzen. Peter เนี่ยป่วยอยู่นะ Peter เนี่ยป่วยนะ Jemand ก็คือใครบางคนนะคะ muss จำเป็นที่จะต้องทดแทนหรือแทนที่เขานะ muss ersetzen ก็คือจำเป็นที่จะต้องแทนที่หรือทดแทนที่เขานะคะ โอเคดังนั้นนะคะ ersetzen เนี่ยก็จะแปลว่าแทนที่ทดแทนชดใช้นะคะ ersetzen แทนที่ทดแทนชดใช้ ersetzen แทนที่ทดแทนชดใช้ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะคำศัพท์ที่มันเป็นคำนามของคำว่า ersetzen เนาะก็คือการทดแทน der Ersatz der Ersatz แปลว่าการทดแทนนะคะ การแทนที่ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ Sie bekommen von unserer Firma einen Ersatz für das kaputte Gerät. คุณนะคะก็จะได้รับ von unserer Firma จากบริษัทของพวกเรา einen Ersatz การทดแทนบางอย่างนะคะ การทดแทนอย่างหนึ่งสำหรับ das kaputte Gerät สำหรับอุปกรณ์ที่มันเสียหาย อุปกรณ์ที่มันพังอันนี้นะคะ Sie bekommen von unserer Firma einen Ersatz für das kaputte Gerät. คุณนะคะก็จะได้รับการทดแทนอันนึงนะคะจากบริษัทของพวกเราสำหรับอุปกรณ์ที่เสียหายอันนี้คำศัพท์ต่อไปนะคะ erst erst ก็เป็นได้ทั้ง adjective แล้วก็เป็นคำกริยาวิเศษเลยนะคะ มันแปลว่า first only ก็คืออย่างแรกตอนแรกก่อนเท่านั้น อย่างแรกตอนแรกก่อนหรือเท่านั้นนะคะ first first ก็คืออย่างแรกตอนแรกก่อน only ก็คือเท่านั้นนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่า อันที่หนึ่ง Sophia ist erst zwanzig Jahre alt. โซเฟียเนี่ยนะคะก็เพิ่งจะอายุ ยี่สิบ ปีเองนะ ก็เพิ่งจะเท่านั้นเองนะคะ erst ก็แปลว่าเพิ่งจะนะคะในกรณีเนี้ย ข้อที่สองนะคะ Ich habe das erst gestern erfahren. ฉันนะคะ ich ก็คือแปลว่าฉันใช่ไหมคะ habe erfahren erfahren ก็แปลว่ามีประสบการณ์ประสบพบเจอ ฉันเนี่ยก็เพิ่งจะพบเจอสิ่งนี้เมื่อวานนี้เองนะ ตอนแรกก็ได้นะคะ erst แปลว่าตอนแรกก็ได้ ฉันเนี่ยก็เพิ่งจะพบเจอเรื่องนี้สิ่งนี้ตอนแรกเมื่อวานนี้เองนะ ข้อที่สามนะคะ Spricht erst mit dem Arzt. Sprich ก็คือแบบมาจากคำกริยา sprech sprechen แปลว่าพูดนะคะ ก็ให้พูดกับคุณหมอก่อน พูดกับคุณหมอก่อนนะ ข้อที่สี่นะคะ Erst hat mir die Arbeit gar nicht gefallen. Erst ตอนแรกนะคะเอองานอันเนี้ยก็ไม่ได้แบบถูกใจฉันนะ ก็ไม่ได้ถูกใจฉันเลย gefallen ในตรงตรงนี้นะคะ แปลว่าถูกใจเนาะ Aber jetzt habe ich mich daran gewöhnt. Aber ตอนนี้ aber นะคะ แปลว่าแต่ jetzt ตอนนี้เอ่อ habe ich mich daran gewöhnt แต่ตอนนี้ฉันก็ชินแล้วนะ แต่ตอนนี้ฉันก็ชินแล้ว ชินกับมันแล้ว คำกริยา gewöhnen an gewöhnen an accusative นะคะ ก็จะแปลว่า เเคยชินกับบางสิ่งบางอย่าง gewöhnen an accusative เคยชินกับบางสิ่งบางอย่าง หรือเคยชินบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็คือ gewöhnen an บางเคยชินกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็จะเป็น หรือจะเป็น sich gewöhnen an ก็จะแปลว่าเคยชินกับบางสิ่งบางอย่าง ตัวเองเนี่ยเคยชินกับบางสิ่งบางอย่างเนาะ ก็จะเป็น sich gewöhnen an เคยชินกับบางสิ่งบางอย่างเนาะ